พยานนี้มีน้ำหนักที่ทำให้ได้เห็นเส้นทางเงินอย่างชัดเจนเลยเหรอครับหรืออย่างไรฮะ
ค่อนข้างที่จะชัดเลยครับ ผมโชคดีที่ไม่ได้พยานคนนี้มานะครับ พยานคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนใกล้ตัวของ นายสอเสือแล้วกันนะครับ เป็นคนใกล้ตัวที่รู้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนายสอเสือเนี่ยเขาก็เคย ใช้บัญชีม้าอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอะระวังตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงเนี่ยเขาอาจจะถูกดำเนินคดีได้ เขาก็เลยมีบัญชีม้าอยู่บัญชีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาเขาจะใช้เงินสดเนี่ยเขาใช้บัญชีม้าอันเนี้ยโอนไปที่คนติดตามเขาคนนี้ แล้วคนติดตามคนนี้ก็จะเดินลงจากรถไป แล้วก็กดตังค์ให้เขา ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงทางบัญชีกันอยู่นะครับ การใช้ไปกดตังค์เนี่ยร่วมผมว่ามากกว่า 300,000 นะครับ ตามที่ ไปให้การกับทาง DSI
ครับ
ครับ
แล้วไปได้มาได้ยังไงฮะไปรู้จักเขาได้ยังไง
โอ้โห อันนี้ยากมากนะครับ ก็คือผมได้ข่าวมาว่าตัวของนายสอเนี่ยมีการ ตบมีการตีลูกน้องคนใกล้ตัวอยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยให้ คนสนิทของผมเนี่ยมีการประสานไปนะครับ ว่าพร้อมที่อยากจะมาเล่าข้อมูลให้ผมฟังไหมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าเขาก็ยอมรับนัดนะครับ แต่ก่อนหน้าเขาก็ส่งข้อมูลให้ผมตลอดแหละว่ากลับมาจากจีนไปทำอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววันที่นัดเจอกันเนี่ยผมก็เลยมีการคุยกับเขาเขาก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยเคยให้ผมทำแบบนี้ไม่รู้ว่าผมจะซวยด้วยหรือเปล่า ผมบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็เท่าเราก็เป็นบัญชีม้านะ เนี่ยมีเส้นเงินโอนถึงอ่ะเราต้องไปให้การกับ DSI ถ้าไม่ไปอ่ะเดี๋ยวเราก็จะถูกดำเนินคดีด้วย ผมก็อธิบายเรื่องข้อกฎหมายให้เขาฟัง
ครับ
นะครับว่าถ้าเดี๋ยวเราจะโดนเรื่องฟอกเงินอะไรไปด้วย เขาก็เลยเกิดความกลัวด้วยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือเขาก็มีความไม่ชอบตัวนายสอมาตั้งนานแล้ว เพราะว่ากฎเขาเยอะนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรอะเป็นเทวดาระดับสูงนะครับ กดขี่คนที่เหมือนกับเป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรนะครับเขาก็เก็บความคับแค้นใจเนี่ยนะมานานแล้วเขาอยู่ด้วยกันมาหลายปีนะครับ อยู่กันน่าจะเกิน5 ปีนะครับ
เกิน5 ปีก็แสดงว่าต้องมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าบัญชีนี้อยู่มากพอสมควร
เขาจะใช้เฉพาะเวลาที่จะใช้เงินสด จะไม่ได้ใช้บัญชีนี้เป็นบัญชีม้าโดยตรง ไม่ใช่ว่าให้หลายบริษัทเนี่ยโอนแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าบัญชีม้าในสอเนี่ยที่ถือไว้เนี่ยชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้DSI กำลังตรวจสอบว่ามันมีเงินจากบริษัทไหน มีการโอนจากบัญชีนี้บ้างนะครับ เนี่ยคงจะสาวไปได้ลึกอะครับ
เป็นหนึ่งในบัญชีม้าซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้น
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เรารู้แค่1บัญชี
ซึ่งน่าจะมีความชัดเจน ในพยานและหลักฐานที่ทนายตั้มได้ประเมินดูแล้ว
ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจในพยานหลักฐานครับ ผมไม่ไปกล่าวโทษใครแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกล่าวโทษเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาสู้คดีแล้วชนะมาเราโดนย้อนกลับนะครับ เราก็จะกลายเป็นในเรื่องของการแจ้งความเท็จหรืออะไรไปนะครับ แต่ว่าเรามีพยานหลักฐานพิงไว้แล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่กลัว ถึงแม้จะมีการเอ่ยชื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือเขาเป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
อย่างที่สองนะครับ มันมีมูลที่เขาทำ
ครับครับ